งานที่ Finale Studio ก็คือเป๊ะปังอลังเวอร์ของจริงค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับราคามากๆ มีผ้าหลายแบบ แล้วก็ pattern หลายแบบให้เลือกค่ะ แล้วก็มีราคาแบบตาม คือพี่ปาเขาจะถามเลยว่า budget เราประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็สามารถจัดตาม budget ของเราได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอน คุ้มค่าแน่นอน ทั้งงานปัก ทุกอย่างเป็น handmade หมดเลย แล้วก็งานผ้าก็เป็นผ้าที่แบบหายากด้วย สีสวยด้วย ไม่เหมือนที่ไหน ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ พูดถึง Finale นะคะ ก็คิดถึงความ เป๊ะปัง luxury ค่ะ
ค่ะกันค่ะก็ความเป๊ะแล้วก็ luxury ใส่มายังไงก็รู้ค่ะว่ามาจากตรงไหน
ฟินาเล่ใช่
ฟินาเล่หรือคือใครเป็นคนตัดคือเขาเห็นแล้วแบบต้องรู้เลยว่ามาจากตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะต้องฟินาเล่เท่านั้นค่ะ ได้มาตัดที่พี่ปลาแล้วก็ ซึ่งแม่ก็ ชอบชุดไทยอยู่แล้วค่ะแล้วก็อยากได้ชุดไทยแบบสวยๆเป๊ะๆแบบนี้มานานแล้ว แล้วทีนี้พอดีลูกสาวเป็นคนหาแล้วก็เจอแม่ก็เลยรีบมาเลยค่ะก็คือแบบ เราอยากได้นานแล้วแล้วก็มาเจอสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยชอบมากค่ะพี่ปลาก็ใจดีน่ารักแนะนำแบบ กันเองมากคือทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วเรามาแล้วเราก็มาจากแม่สอดพี่ปลาก็พูดง่ายๆคือ ไม่ได้มองเราว่าเราอะมาจากต่างจังหวัดนะ แล้วก็ดูแลเราอย่างดีพูดแบบสนิทแล้วก็แนะนำดีก็เลยประทับใจพี่ปลามากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลี่ค่ะ มาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ เป็น ที่บ้านทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหลิงค่ะ มาจากแม่สอดเหมือนกันค่ะก็เป็นแม่ของน้องลี่ค่ะ
วันนี้ลี่กับคุณแม่ก็เข้ามาสั่งตัดชุดกับพี่ปลาค่ะ เป็นชุดไทยเพื่อไปงานแต่งงานของน้องสาวค่ะ ที่ประเทศเกาหลีค่ะ
แล้วก็แม่ก็ตัดชุดนะคะตัดชุดที่เพื่อที่จะไปแต่งงานลูกสาวที่เกาหลี แล้วก็ เลยติดใจฝีมือของพี่ปลาไม่ว่าจะเป็นการปักหรือสีสันของผ้า แล้วก็แบบเป๊ะมากเพราะฉะนั้นก็เลย สั่งชุดเพิ่มมาอีก2ชุดค่ะรวมทั้งหมดตอนนี้ก็คือตัดไปละ3ชุด ชอบมากๆค่ะสวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนลี่ที่ประทับใจอีกหนึ่งข้อที่ขอเสริมจากคุณแม่ค่ะ ก็คือ ราคาสมเหตุสมผลมาก คือราคาคุณภาพ และการตัดเย็บทุกอย่างคือเป๊ะมาก การที่แบบที่ปานัดมา fitting อะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเป๊ะ คือไม่ผิดหวังแน่นอน
ส่วนตัวนะคะก็คือเรายังไม่เคยที่ว่าจะพูดยังไงดีอะคะเราอยากได้ชุดไทย แล้วเรามาเจอที่ดีๆแล้วเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ ลูกค้าท่านอื่น ไว้ใจแล้วก็ มาตัดได้ค่ะ แล้วก็ ยังไงก็ดีแน่นอนค่ะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยครับคุณลี่ขอบคุณมากคุณแม่น่ารักจังอุดหนุนลูกตลอดเลยขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ